หนุ่ยเป๋อสองคันหรือเปล่า มีเท่าแก่น้อย หนึ่งแล้วก็เก๋ไก่ครับมีอะไรจ๋าเท่านี้อีกแล้วครับ คืนนี้ เสียดายคือรถเทคเบาๆนะครับจากโค้ชหูจังหวัดนะครับรถเสร็จไม่ทันแล้วแม่ เข้าไม่ ดีครับป๊อตดูไลซิ่งครับป๊อต เอาออกมาบูทพลังอีกทีหนึ่งนะไปทำส่งสามล้านหกล้านโอ้ล้านยาสองไปเก็บ ไปคุยในห้องน้ำครับ บอส พวงมาลัยคือไอ้บอสพวงมาลัยคือ พวงมาลัยคืออะไรครับ เออแม่พี่บอสขายพวงมาลัยแล้วรวยขนาดนี้คุณจะไปขายบ้างครับ เอาเอามาดูครับ พระเจ้าหนึ่งสามเท่าไหร่แปดเท่าไหร่แปดเท่าไหร่แปดจุดเจ็ดโอ้โหเรียบร้อยหาเลย สุดยอด ผมแม่เดี๋ยวตาเห็นครับเอามาต่อตัวหนึ่งจุดสามนี่แปดจุดเจ็ด